วันนี้นะครับผมจะมาเปิดเผยประวัตินะครับของหลวงตาสุดที่ไม่เคยได้เปิดเผยจากที่ไหนมาก่อน หลวงตาสุดคือสายลับนะครับที่แฝงตัวเข้าไปในประเทศกัมพูชา โดยบ้านเกิดหลวงตาสุดนะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานี่เองนะครับ ภารกิจผ้าเหลืองพรางตา บวชเพื่อล้วงความลับ หลวงตาสุดนะครับปลอมตัวเป็นพระนะครับ โดยมีแผนการจากสบข สบขก็คือศูนย์บัญชาการเขตแดนนะครับ เพื่อเข้าไปล้วงความลับของข้าศึก สลับการใช้ชีวิตนะครับในวัดไทยและกัมพูชานะครับ เพื่อให้เข้าใจวิถีการใช้ชีวิตของคนกัมพูชา และด้วยลีลาการเทศน์สุดฮานะครับผมจนได้ใจชาวบ้านนะครับ กับลีลาการพูดภาษาเขมรที่คล่องปรื๋อเลยนะครับสุดจนชาวบ้านนะครับให้ฉายาว่าหลวงพ่อหัวเราะนะครับ หรือว่าหลวงตาหัวเราะนะครับสำหรับหลวงตาสุดของเรานะครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับหลวงตาสุดนะครับก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ แต่ชาวบ้านของกัมพูชานะครับคิดว่าหลวงตาไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดียนะครับ แต่จริง ๆ แล้วนะครับ หลวงตาสุดไม่ได้ไปอินเดียนะครับ ตอนนี้นะครับหลวงตาสุดกำลังส่งแฟ้มรายงาน 17 แฟ้มให้กับทางเรานะครับ เพื่อประเมินการรบแนวชายแดนนะครับ สุดยอดมากเลยครับหลวงตาสุด